สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังอยู่กับ YouTube ควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับก็ยังอยู่กับฟาร์มโชคนิมิตฟาร์มครับเป็นคลิปต่อเนื่องอีกเด้อพี่น้อง หลังจากที่มาถ่ายคลิปแรกแล้วแต่ว่าคลิปนี้ ที่เป็นคลิปเปิดราคาด้วยครับของฟาร์มเราให้เปิดคู่หนึงไว้เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าตัวอื่นเราก็อยากเกินอยู่ละแต่ว่าสิโชว์ตัวนี้ตัวเดียวเนาะหน้าเนาะเอาก่อนอื่นไปอยู่กับผู้ดูแลเราคือก่อนครับน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาหน้าไม้สายเขาจะทำงานลำบากจังหน่อย
ครับผม
น้าเป็นผู้ดูแลที่เจ้า
ครับผม
โอ้เอา
ดูแลซอยอ้ายครับ
อันนี้พิกัดบ้านอีหยังก็ครับนี่ ดึงไปรถ นี่สุดซ้ำนี่ล่ะเอาได้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม โชคนิมิตฟาร์ม
ครับ
ควายงามบ้านเรือ ตำบลกุดยมอำเภอภูเขียว
บ้านเรือเนาะ
จังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับแม่นี่เด้ครับเพิ่นซื้ออีหยังครับนั่น
เมื่อนี้ไอ้ตัวนี้แม่งามตาครับสิมาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับ
ไม่งามตา ครับ
เป็นสายอุทัยแล้วก็พร้อมลูกสาวนะครับ
ครับ
ลูกสาวได้อายุเดือนหนึ่ง
แต่ละลูกสาวเพิ่นไปใส่
ครับ
อยู่ในคอกคุณนะ
ลูกสาว ครับผม
<laughs> ลูกสาวบ่ออกมาฮ้อนแดดพี่น้อง
ครับ
<laughs> นี่โอ้
กับมากับความสูง144
144
บวกลบครับผม
โอ
เป็นควายลูกแรกครับเป็นควายเก่าเราอุทัยครับผม
้ ลูกแรกเลยพุ่นน่ะลูกสาวเพิ่นน่ะ
กับลูกสาวได้ประมาณอายุเดือนหนึ่งแหละครับ
เพิ่น
ครับ
แม่เพิ่นนี่เดี๋ยวเราทั้งใดน่ะนี่
เป็นควายอุทัยคือกันครับ
สายมาทั้งอุทัยเลย
ครับ ควายเก่าเราอุทัยครับ
โอ
หน้าโห้นกหน้าหวาน
นี่เบิ่งขนอยู่หัวลูกพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับ ครับผม
เราควายป่าเด้พี่น้องเห็นบ่สายอุทัยเป็นควายยักษ์ควายใหญ่ควายโบราณในป่าเนาะ
ครับ หน้าโหนกหน้าหวาน
ต้องมี ตัวเบิ่งขนหูลูกพี่น้องขนหัวขนหูเต็มเลย
ครับ
แต่ว่าก็มีอัตลักษณ์ควายไทยคือกันพี่น้องครับพุ่น
ครับ อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวกำไลคาดสีข้างครับ
ครับ อ๋อบ่มีตำหนิหยังดอกดัวหน้าแม่นบ่
บ่มีน้ำหนีหยังครับพี่ ตัวใหญ่
เดี๋ยว
อ่างๆยาวๆครับ
ที่เบิ่งดากคนเพิ่นแยงดากนี้อีกแล้วพี่น้อง
ครับ
<laughs> เอ้ควายเนี่ยห่วงดากสุกโตอีหลีอะพี่น้องเบิ่งด้วย
ฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยามาลูกมันได้ส่งเป็นสีตื่นๆแน่ครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ดูแลรักษาอย่างดีคือกันละแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าได้ลูกสาวแล้ว
ครับ ได้ลูกสาวได้ลูกตัวแรกครับ
ตอนนี้เด้ใน ตอนนี้เด้พันผสมอีกบ่ครับ
ยังผสมอยู่ครับพี่ เพราะว่าลูกเพิ่งได้เดือนกับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ พุ่น ครับแต่ละลูกเพิ่นก็บ่ออกมาโชว์ตัวในลูกเพิ่น
ลูกอยู่ในคอกครับ
เล่าใดครับลูกเพิ่นน่ะ
ลูกเป็นลูกบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อเปิดพร้อมแม่ลูกเลย
ครับ เป็นแม่ลูก
ผมแม่ลูกลูกสาวแม่นบ่
ครับ ครับ กับลูกสาว
โอ้ลูกสาวบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องพูดอยู่ในคอกพุ่นบ่ยอมมาเลย
ครับ
นี่พี่น้องเบิ่งรู้ครับควาย ยาวครับพี่น้องยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เพราะว่าเพิ่นแคะอย่างขนาด
อ่างๆหนาๆลึกๆครับ
หางเป็นปุ่มดีดีพี่น้องพุ่นน่ะแต่ว่าไปบ่ได้เพิ่นแคะโพดนี่ลูกมาแล้วลูกอ่ะพี่อ่ะลูกนี่โอ้เอกลักษณ์เด่นเลยเดือนนึงติเนี่ยน่ะ
ครับ ครับได้เดือนกับ7 มื้อครับ
โอ้แข้งขายาวใช่พี่น้องเบิ่งดูว่าลูกสาวพร้อมเด้พุ่นน่ะไปแล้ว โอ้1 เดือนแม่พี่น้องเบิ่งควาย1 เดือนดูพี่น้องว่าตัวสูงคักแท้ พู้นน่ะ เอกลักษณ์ก็มาเต็มเลย พี่น้อง ผมหมุนบ่คักแล้ว ผมใส่ไมค์ใส่ครับ ไมค์ผมพังไปตัวหนึ่ง ก็เลยมันเป็นย่างบ่ค่อยได้แน่นอนนะ เบิ่งแบบนี้ละ หากพี่น้องสนใจจังใดก็ค่อยโทรมาสอบถาม
ครับผม
นี่เบิ่งครับ
พี่น้องท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับ
ครับ
ควายอยู่บ้านเรือ ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว เบอร์โทรศัพท์ 061
061
248 4539
ครับ
ผม
ไม่น่าจะจับไว้แล้ว ผมสิหมุนครับ ผมยึดไมค์เราขึ้นมาแล้วพี่น้องเบิ่ง
ครับ
นี่วิวภูตะเภานี่พี่น้อง ฟาร์มเรานี่สุดยอดอีหลีครับ วิวสวยสวย สูง 145 ที่หน้าตัวนี้
144
144 เนาะ รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับผม รับประกันตำหนิ
ตำนงตำหนิบ่มีครับนี่
ครับ
เปิดโคมลูกสาว ลูกแล่นหนีอีกแล้ว <laughs> ลูกฮ้อน หัวนมก็มีครบอยู่
ครับ
นี่ครับเพิ่นน่ะ เห็นบ่ถ่ายเพิ่นน่ะ ตอนนี้ท้องว่างเด้อพี่น้องครับ เพราะลูกเพิ่นน้องก็ได้เดือนเดียว ได้ 1 เดือนกว่าครับ อ้วนดีบ่ควายเราอะ เขาท้าเขาย่างดีเพิ่นเด้อ <laughs> โอ้
ครับ
เหล่าอุทัยแม่พี่น้อง เบิ่งดูใหญ่บ่พี่น้องครับ ความใหญ่ความยาว ได้ลูกตัวแรกแม่นบ่หน้าตัวนั้น
ครับผม
ลูกแรกเด้อพี่น้อง ลูกแรก ลูกสองไป อยากได้พ่อใดก็ไปผสมเอาครับ ลูกสองอ่ะ เป็นควายสาว ควายจักปีก็หื้อน่ะ
ควาย 3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าเนาะ โอ้ แต่ว่าเขาทรงยาวเนาะแม่นบ่ครับ
ผม
พวกครับ เบิ่งควาย 3 ปีนี่เบิ่งดู คันแม่นควายโบราณเฮานี่ว่ามันเป็น 10 ปีบ่รุ่นเนี่ย นี่แหละครับ ผู้ใดสนใจก็รายละเอียดต่างๆ กัน ผมถามบ่เบิดพี่น้องก็ค่อยมาสอบถามเราตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องครับ หรือว่าสิมาชมฟาร์มมาชมตัวจริงกันนั่นเนี่ยตามเบอร์โทรเราพี่น้องครับ
ครับผม
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะ ค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ